เรือพระหน้าอำเภอหาดใหญ่ครับ ยามเช้ามุมย้อนแสง ลำนี้มาจากเกาะใหญ่ครับ วัด อ่าวบัว ลำนี้วัดคลองเปล สวยงามครับ มีพระธาตุประจำวัดคลองเปลด้วยครับ พระเจดีย์ครับไม่ใช่ สวยงามครับ นครสังกัสสะ นี่ครับวัดน้ำน้อยนอกครับ เป็นแบบไม้ครับ ก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบครับวัดน้ำน้อยนอก วัดชลทานศักดิ์สิทธิ์ครับ หรือว่าวัดหัวควายนะครับ วัดนี้เคยไปปิดทองฝังลูกนิมิตมาแล้วครับ ลำนี้วัดน้ำน้อยในครับ สวยเหมือนกัน วัดแก้วสว่างวนารามครับทำง่ายๆครับผม วัดดินลาน วัดดินลานครับ มาง่ายๆครับ วัดจะอยู่หลังสถานีรถไฟดินลานครับ สวยครับวัดนี้ครับ วัดโคกเหลียงครับ ก็หลายคนอาจจะเห็นในโลกโซเชียลมีเดียมาบ้างเลย นี่ครับลำจริงครับสวยมาก นี่ครับรางวัลครับชนะเลิศ ประเภทอนุรักษ์ ประเพณีขนาดใหญ่ครับชิงถ้วยพระราชทาน ครับ รางวัลเพียบครับลำนี้ สวยครับสวยมาก วัดโคกเหรียง วัดยางทองครับ วัดยางทอง วัดปทุมธาราวาส ก็จะสวยๆทั้งนั้นครับเรือพระ รายละเอียดต่างๆอาจจะแตกต่างกันไปครับ มีเรื่องราวพุทธประวัติ ราชลัญจกรต่างๆครับ วัดศรีสว่างวงศ์หรือว่าวัดเกาะเสือครับ ปีนี้ไม่ได้ไปดูที่สงขลาครับเพราะว่ายุ่ง <laughs> มาดูหน้าอำเภอหาดใหญ่แทนครับ วัดหาดใหญ่ในครับ บารมีหลวงปู่ทวดนะวัดคลองหอยโขงครับ มาง่ายๆครับวัดคลองหอยโขง อันนี้วัดโคกสูงน่าจะเป็นอีกลำครับเพราะว่า หรือว่าจำผิดที่จอดหน้าบิ๊กซีหาดใหญ่โคกสูงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ วัดบางจีน ง่ายๆครับไม่อะไรเยอะแยะ ไทยนี่รักสงบ ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ วัดลอน อันนี้มาจากพัทลุงครับโคกสักบางแก้ว อ๋อไม่ใช่ เป็นป้ายเชิญทอดกฐินวัดลอนครับ ห้าพฤศจิกายนหกแปดครับ โคกพยอม สการาม นี่จอดอยู่หน้าอำเภอหาดใหญ่นะครับที่ทำการอำเภอ หาดใหญ่ วัดมะเดื่อทองกับโคโคปัตตานี ก็อีกวัดนึงครับก็จะครบรอบครบหมด ในฝั่งนี้ครับ ขอไปครับไม่ทัน วัดศรีมหาโพธิ์ครับหลวงปู่แดง เรือยังมีอีกลำครับเรือติดรางวัลจาก สงขลามาครับเรือพระ ไปดูกันครับ ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ วัดอุทัยธารามสงขลา สวยงามครับ ได้รางวัลจากสงขลามาเลยครับ ประเภทอนุรักษ์ท้องถิ่นครับวัสดุส่วนมากจะมาจากธรรมชาติครับ ไม้ไผ่บ้างอะไรบ้าง จากกระดาษจาก เสื่อกระจูด เอามาทำกันครับ ครับ วัดไป วัดอะไรว่าลืม วัดอุทัยครับวัดอุทัยธารามทอดกฐินวันที่สิบแปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับตรงวันเสาร์ครับ ครับดูความสวยงามระยิบระยับครับ สวยครับสวยสวย อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยครับมาถ่ายช่วงเช้าครับฝั่งนี้ ก็ตั้งอยู่หน้าอำเภอหาดใหญ่ครับ เห็นเขาว่าจัดปีแรกครับเรือพระที่หน้าอำเภอหาดใหญ่ มาเที่ยวกันได้ครับ ครับ เรามาดูวัสดุทำเรือพระวัดอุทัยธารามครับนี่ครับกระจูด นี่ก็เป็นต้นกล้วยครับแทงหยวกครับแทงหยวก เป็นกระจูดเป็นไม้ไผ่ ก็เป็นกระดาษร่วมไม้ไผ่น่าจะไม้ไผ่นะครับ กระดาษ วัสดุจะเป็นจากธรรมชาติครับ ที่เห็นหลักๆก็เป็นกระจูดครับ เสือกระจูด ตัวพญานาคก็เสือกระจูดครับ หลักๆก็จะเป็นเสือกระจูดวัสดุธรรมชาติน่าจะร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ที่เห็นก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีไม้มี อะไรต่างๆ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับประเภท อนุรักษ์ท้องถิ่น